สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอีฟนะคะ ในรายการปลดทุกข์ด้วยธรรมะ EP 2 นะคะ วันนี้นะคะอีฟก็จะเอาหลักธรรมมัชฌิมาปฏิปทานะคะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นแนวทางในการดับทุกข์นะคะ หลักมัชฌิมาปฏิปทาคืออะไร จริงๆแล้วนะคะ หลักมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยเขาเรียกว่าทางสายกลางค่ะ เป็นการดำเนินชีวิตเป็นกลางๆ ถูกต้องพอเหมาะพอดีที่จะทำให้เราเนี่ยบรรลุผลสำเร็จถึงจุดหมาย ไม่ใช่เป็นหลักปฏิบัติหรือการดำเนินชีวิตที่เอียงสุด หรือว่าเราต้องแบบเอนไปทางใดทางหนึ่ง สุดไปทางใดทางหนึ่ง เราต้องมีจุด balance ในตัวเองค่ะ การที่เราอยู่ตรงกลางนะคะทุกคน มันจะทำให้เราสามารถที่จะมองโลกในความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราเจออุปสรรคหรือปัญหา ถ้าเรามองอยู่ตรงกลาง เราจะเห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ถ้าเราไปสุดเลย บางครั้งเราเห็นแต่ข้อดี แล้วเราก็จะแบบ เขาเรียกว่าเราก็จะลอยตัว เราก็จะไม่เห็นข้อเสียอะไรของมันเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็มี หรือบางทีเราไปสุดเกินไป เราเห็นแต่ข้อเสียของมัน เรามองมุมทุกอย่างเป็น เนกาทีฟหมด ทั้งๆที่อีว่าทุกอย่างอะ มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะทุกคน แล้วก็หลักมัชฌิมาปฏิปทานะคะ มันก็มีแยกออกมา อยู่ ได้ประมาณ 3 จำพวกนะคะ ก็คือจำพวกที่1นะคะ ก็คือ เรามองเห็นเป็นรูปธรรม เช่น การบำบัดตบะทรมาน บีบคั้นร่างกายด้วยประการต่างๆ อดอาหารยืนกลางแดดนอนบนหนาม หวังให้กิเลสมันแห้งเหือดหาย หวังจะทำให้เราแบบจิตหลุดพ้นจากพันธนาการของร่างกาย อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพยายามที่จะหาความจริงอันสูงสุดว่าชีวิตมันเป็นคืออะไร ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีที่ไม่ได้ดำเนินการทางสายกลาง และสิ่งที่สองนะคะ ก็คือ การขบคิดถกเถียงปัญหาอภิปรัชญา พยายามเข้าถึงสิ่งที่แบบ มันต้องหาเหตุผล มันต้องแบบถกเถียง พยายามหาคำตอบ แก้ปัญหาที่ตนตั้งขึ้นจากความไม่รู้หรือความเข้าใจผิด พยายามอธิบายสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยคำพูด หรือว่าใช้เวลาสิ้นเปลืองด้วยการที่แบบเราไปคาดคะเนแล้วก็ ถกเถียงทะเลาะกับปัญหาที่มันพิสูจน์ไม่ได้ หรือไม่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเลย ทำให้เราหลงไหลเพลิดเพลินอยู่ในความคิดที่เลื่อนลอยห่างไกลจากชีวิตจริง ทำให้ความทุกข์เนี่ยมันลำบากใจ เหนื่อยสมอง เปล่าๆ อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักทางสายกลาง อันที่3นะคะก็คือคอยพึ่งอาศัยอำนาจของสิ่งลึกลับศักดิ์สิทธิ์ที่แบบมองไม่เห็นอยู่พ้นวิสัยโดยหวังอ้อนวอนหรือว่าขอความขลังมาช่วยบันดาลให้เราได้ประสบผลที่ปรารถนา คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนมีความศรัทธาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอีฟก็เป็นคนหนึ่งที่อีฟก็แบบนับถือพญานาคแล้วก็พระพิแบบว่าคุณแม่ก็นับถือพระพิฆเนศแล้วก็คุณยายก็แบบ พานับถือพญานาคมาตั้งแต่เด็กๆประมาณนี้นะคะ คืออีฟก็รู้สึกว่า เรื่องพวกนี้นะคะก็มีผลต่อจิตใจเราเหมือนกันค่ะ ถ้าจะมองในมุมดีก็คือทำให้เรามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีกำลังใจมากขึ้น นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ถึงกับว่าเรางมงายหรือว่าอะไร แค่เรามีที่ยึดเหนี่ยว เพราะว่าสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตอีว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราแบบใช้ชีวิตแบบถูกต้องที่สุด ขาวที่สุด ดำที่สุด เหมือนหลักมัชฌิมาปฏิปทา แต่ว่าเราอยู่เทาๆ ให้เราแบบ ไม่ได้ดี ไม่ได้ร้าย ไม่ได้แย่ อยู่เทาๆแบบเนี้ย นี่คือ สิ่งที่อีฟคิดว่าทุกคนต้องมี คือการเป็นคนเทาๆ เหมือนกับแบบเดินทางตามสายกลาง การดำเนินชีวิตที่ก่อให้เกิดความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนแก่ตัวเอง เหนื่อยแรงเหนื่อยสมอง เหนื่อยความคิดเราเนี่ย บางทีมันจะทำให้เรา ใช้พลังมากเกินไป นะคะ และก็ในพระพุทธศาสนาเนี่ย เขาจึงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เป็นข้อปฏิบัติกลางๆนะคะ ถ้าเรา ปฏิบัติได้มากเท่าไหร่เนี่ย ชีวิตเราก็จะเห็น พระธรรมมากขึ้นนะคะ และอีกอย่างนะคะ การที่เราปฏิบัติด้วยหลักมัชฌิมาปฏิปทานะคะ เราก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตด้วยความที่เรา มีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาทุกข์ร้อนใจเราขณะที่ว่าเราจะต้องแบบ ทุกข์ใจมาก เสียใจมาก ดีใจมาก ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ที่เขาบอกว่า เวลาดีใจหรือมีความสุขอะ ให้เราคิดว่าเดี๋ยวความสุขมันก็ผ่านไป และอีกคำหนึ่งที่อีฟชอบมากก็คือ เวลาเราทุกข์ใจหรือว่ามีความทุกข์ให้เราก็คิดเหมือนกันว่าสักวันความทุกข์มันก็จะผ่านไป ซึ่งอีฟรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องจริงของชีวิต ของมนุษย์โลกเลย เพราะว่า เราแบบถ้าเราไปยึดติดกับอะไร แค่สิ่งเดียวอะ บางทีการยึดติดนั้นอะมันอาจจะนำปัญหามาให้เรา หรืออาจจะทำให้เราคาดหวังกับบางอย่างมากเกินไป ถ้าเราผิดหวังปุ๊บ ใจเราก็จะพังไปตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมและรับฟังนะคะ ก็หวังว่าหลักมัชฌิมาปฏิปทาหลักดำเนินชีวิตด้วยหลักธรรมทางสายกลาง จะเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ